อะโวคาโดไร้เมล็ดนะครับ ซึ่งมีผลลักษณะสองใหญ่ก็คือผลใหญ่กับผลเล็กเราจะดูว่าผลทั้งสองอย่างเนี่ยมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ผลออกมาจะมีลักษณะตามนี้ครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าผล ชื่อ ผลอะโวคาโดที่มีชื่อว่าอะโวคาโดไร้เมล็ดนั้น จะมีลักษณะผลแตกต่างกันนะครับ ผลแรกก็คือลักษณะผลที่มีลักษณะเป็น ทรงกระบอกคล้ายแตงกวาเมื่อผ่าแล้วนะครับก็จะไม่มีเมล็ดเลย นะครับเป็นลักษณะของผนังรังไข่เจริญเติบโตโดยไม่มีเมล็ดเพราะฉะนั้นผลจึงเล็กและก็สั้น นะครับ ส่วนอีกผลหนึ่งนั้นอาจจะมีขนาดใหญ่จะมีลักษณะเป็นรูป ยาวๆลักษณะนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้คือเปลือกหุ้มเมล็ดของมัน เปลือกหุ้มเมล็ดของมันตอนนี้ก็เริ่มจะมีสีน้ำตาลแล้วนะครับอันนี้ยังไม่แก่จัดเท่าไหร่นะครับสุกประมาณ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เมื่อเราแกะดูข้างในแล้วจะเห็นว่า เนื้อข้างในก็จะมีลักษณะหนาพอสมควร นะครับหลายคนอาจจะแปลกใจว่าอะโวคาโดไร้เมล็ด ทำไมจึงมีเมล็ด เหตุผลอย่างหนึ่งนะครับก็คือธรรมชาติของพืชแล้วมันก็กลัวจะสูญพันธุ์นะครับมันก็พยายามที่จะสืบพันธุ์นะครับบางทีอาจจะมีการผสมพันธุ์ข้ามดอกนะครับจึงทำให้เกิดเมล็ดขึ้น เพราะนั้นรูปร่างของผลจึงแตกต่างไปจากเดิม นะครับตามทฤษฎีของชาญดาวิน